านสาวตัวน้อยมาเอากำลังใจจากน้าโมค่ะ ตัวน้อยๆดูค่ะแม่แม่ นี่เหมือนกันไหมคะแม่แม่ เอฟ ซี
เอ้ยจ้ะจ้ะ
<laughs> เหมือนกันไหมคะ
เราเรียกเองจะดูกันนะดูกัน
หลานกับน้า สวัสดีค่ะ สวัสดียามห้าโมงเย็นนะคะ วันนี้กำลังพาน้องมินนี่ออกเดินค่ะ เดินเล่นนะคะ ผ่อนคลายไปในตัวให้กับน้องด้วยค่ะ ก็ ขาหลังที่น้องเอ็นอักเสบนะคะ น้องก็หายดีตามปกติแล้วค่ะ ไม่ได้ยินเสียงก๊อกแก๊กไม่บวมไม่ปวดแล้วนะคะ แต่ว่าตอนนี้มาปวดบริเวณขาหน้าทางขวาแทนค่ะนะคะ คุณหมอก็ คาดการณ์ว่าน่าจะเอ็นอักเสบเหมือนกันกับขาหลังนะคะ เพราะว่าเวลาน้องเดินเนี่ยได้ยินเสียงกุ๊กกุ๊กแก๊กแก๊กอะไรเงี้ยค่ะ เหมือนเหมือนกระดูก เวลาเราขยับตัวแล้วกระดูกเรามันเกาะอย่างเงี้ยค่ะแม่แม่เหมือนกันนะคะ ก็น่าจะมาจากที่การนอนการเอ่อ เดินการใช้ชีวิตของน้องนะคะ เพราะน้องมินนี่เขาเป็นคนที่ ชอบแบบขยับตัวแรงขยับตัวเร็วอะค่ะแม่แม่ เอฟ ซี แบบบางทีก็แบบเคล็ดเกาะไปอย่างเงี้ยค่ะ และด้วยความที่ตอนนี้น้องอ่ะอ้วนขึ้นมากนะคะ อ้วนขึ้นมากเนาะก็แบบว่าอาจจะยังปรับตัวกับ <laughs> หุ่นนี้ยังไม่ได้นะคะ เพราะว่าอ้วนขึ้นจริงๆแล้วก็โตขึ้นเยอะนะคะ เป็นสาวเลยแหละนะคะ ก็ ค่อยๆปรับตัวกันไปเนาะค่ะแม่แม่ เออขาหลังไม่มีเสียงแล้วเดินปกติมากเดินเร็วมาก <laughs> ขาหลังจะไปก่อนขาหน้าแล้วทีเนี้ย นะคะ อ่า จะไปหาแม่แล้วเด้แม่ยังไม่มา เออ นะคะ นี่ก็เราก็พาเขาออกเดินในที่ราบนะคะ แม่แม่เดินพื้นถนนอย่างนี้แหละค่ะ ยังยังไม่ให้เขาเดินแบบขึ้นลงขึ้นลงแบบขึ้นเนินลงเนินอะไรอย่างเงี้ยตอนนั้นยังนะคะ แม่แม่ให้เขาเดินเล่นตรงพื้นที่เรียบเรียบราบราบไปนะคะอ่า เราจะได้ฟังว่าแบบเออมีเสียงไหมมีอะไรไหมนะคะนี่อยากมาหาแม่นะคะนี่แต่ แต่ว่าแม่โดเนี่ยเขาไปเดินเล่นนะคะ อยู่แต่น้าโม อืม ป่ะ หาน้าโมกันนะคะ แม่ไปเดินเล่นก็เอากำลังใจจากน้าก่อนค่ะ เออ กินยาด้วยกันวันนี้มาขอกำลังใจจากน้าโมนะคะ หลานสาวตัวน้อยมาเอากำลังใจจากน้าโมค่ะ ตัวน้อยๆดูค่ะแม่แม่ นี่เหมือนกันไหมคะแม่แม่ เอฟ ซี
เอ้ยจ้ะจ้ะ
<laughs> เหมือนกันไหมคะ
เราเรียกเองจะดูกันนะดูกัน
หลานกับน้า
ดาวจิ๊บ อยู่ที่เกียงไหม
สวยมาก
มา ที่เรามันนี่ด้วย
<laughs> โอเคค่ะ อ่า เล่นด้วยกันสักแป๊บก็พาน้องเดินกลับนะคะ แม่แม่ นี่ค่ะให้ได้ออกเดินหน่อยนะคะเออ แต่แต่ขาหน้าเขาก็เหยียบเต็มนะแต่อ้วนเหมือนตอนที่เป็นขาหลังตอนนั้นอะ
เต็มแต่ว่าเอ็นนะ
อ่าเหยียบเหยียบเหยียบพื้นพื้นเหยียบเต็มนะคะแม่แม่นะคะ แต่ว่าก็ แบบว่ายังยังปวดอยู่นะคะ ยังปวดอยู่ เวลาเป็นกับเส้นกับเอ็นอย่างนี้ต้องใช้ ระยะเวลาในการรักษาค่อนข้างที่จะนานนะคะ แม่แม่อาจจะแบบว่า ถ้าเป็นหนักหน่อยก็แบบเป็นเดือนสองเดือนสามเดือนเลยนะคะ กว่าจะแบบคงที่คงตัวนะคะ แต่น้องมินนี่เนี่ย เขาเขาแค่แบบว่าเคล็ดเฉยๆนะคะ เคล็ดเฉยๆอ่า คือไม่ได้แบบเป็นแรงแบบว่าเหมือนตกหลุมตกอะไรอย่างนี้นะคะแม่แม่อืมไม่ถึงกับว่ากระดูกหักกระดูกอะไรเนาะก็คือแบบคนเราเหมือนเราเคล็ดนะคะ เอ็นอักเสบนะคะแม่แม่เหมือนแบบว่า เอ่อสมมุติว่าเราออกกำลังกายหนักๆงี้เนาะเออหรือว่าเราแบบ ยกอะไรหนักๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ของน้องนางคืออาจจะตัวหนักนะคะ <laughs> อ่า น้ำหนักตัวตัวขึ้นเยอะฮะ เอาแล้วมาไปออนเหนา นะคะอ่ะโอเคค่ะ ยังไงก็ฝากคุณพ่อคุณแม่เป็นกำลังใจส่งกำลังใจให้กับน้องมินนี่ด้วยนะคะ ตอนนี้ก็อาจจะยังไม่เห็นน้องไปเล่นไปทำกิจกรรม กับเพื่อนๆเท่าไหร่นะคะ แม่ๆเพราะว่ายังไม่อยากให้น้องวิ่งเล่นเท่าไหร่เนาะยังไม่ได้แบบว่าชัวร์ร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะ ก็เดี๋ยวรอให้น้อง แบบว่าหายดีร้อยเปอร์เซ็นต์ก่อนเนาะค่อยไปวิ่งไปเล่นกับเพื่อนๆเนี่ยเขาไม่ค่อยได้ถูดูหน้าเขาขึ้นแต่ผมเต็มเลยแต่อ้วน <laughs> เหมือนช้างป่าเลยอะ <laughs> เออ นะคะ มันเป็นยังไงลูกอ้อยที่พ่อตัดมาไม่อร่อยบ่ หืต้องอ้อยที่แบบอาปู่ตัดมาเท่านั้นใช่ไหมถึงจะอร่อยใช่ไหมคะ เนอะ แบบ <laughs> อ้อยพ่อตัดนี่มันไม่แซ่บนะคะ มันต้องอ้อย คุณปู่เขาตัดมานะคะ จากสีแซ่บนะคะ พาน้องออกเดินทุกวันค่ะแม่แม่เช้าเย็นเช้าเย็นนะคะ ตอนเย็นก็ออกเดินเย็นประมาณประมาณห้าโมงเย็นอย่างเงี้ยค่ะ ไม่ค่อยร้อนเพราะช่วงนี้เข้ากลับมาหน้าร้อนแล้วนะคะ อ่ายังไงก็ฝากทุกๆท่านเป็นกำลังใจช่วยกดไลค์กดแชร์ให้น้องด้วยนะคะ พบกันใหม่ในคลิปต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ